อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้ พ่อวีระพงษ์ออกมาทำตามสัญญา ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้ ระบบอุ๋งอิ๋งทำงานนะครับผมเนาะ สำหรับทางช่องของพ่อวีระพงษ์ วงศิลป์ Official หรือพ่อวี ศิลปินผู้ไทยนะครับผมเนาะ ที่เชื่อว่าแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮา หลายคนน่าจะกำลังติดตามอยู่ หลายคนน่าจะฮู้จักนะครับผมเนาะ ทางพ่อวีกันอยู่ ซึ่งนะครับผมเนาะ พ่อวีกะได้เปิดช่อง YouTube ใหม่ล่ะพี่น้อง จากคำแนะนำ จากคำขอร้อง จากแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮา พอเฮาได้ยินพ่อวีเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ เฮาก็อยากให้ทางพ่อวีเพิ่นเปิดช่องแล้วก็พูดถึงอีหล่าน้อยเฮา แล้วก็ความเคลื่อนไหวของวงศิลปินผู้ไทยของทางพ่อวีในการทำวงนะครับผม หลายคนก็เลยเรียกร้องสนับสนุนให้พ่อวีเปิดช่อง พ่อวีก็ได้เว้าไว้นะครับผมเนาะ ถ้าเปิดช่องคนติดตามถึง 10,000 คน ทางพ่อวีจะแต่งชุดเพชรนะครับผมเนาะ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาพ่อวีทำตามสัญญาที่เคยเว้าไว้พี่น้อง นั่นก็คือพ่อวีแต่งชุดเพชรและก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องแฟนคลับ FC ของทางพ่อวีเอง ของทางอีหล่าน้อยเฮาเอง ได้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะ หลังจากน่าจะไม่ได้แต่งมานานสำหรับทางพ่อวี แล้วก็พ่อวียังสัญญาถ้าถึง 20,000 เนาะพี่น้องผู้ติดตาม จะแจกเสื้อศิลปินภูไท ซึ่งตอนนี้ยอดนะครับผมเนาะ ตอนบ่าวอีสานทำคลิปอยู่ตอนนี้ 8 โมงครึ่งนะครับผมเนาะ 8 โมงครึ่งตอนนี้ทางยอดติดตามของพ่อวี 14,800 กว่าผู้ติดตามแล้วนะครับผมเนาะ พี่น้องผู้ใดยังบ่ได้ติดตาม ก็สามารถไปติดตามพ่อวีกันได้ ติดตามความเคลื่อนไหวของพ่อวีกันได้นะครับผมเนาะ สนับสนุนคนในวงการหมอร้องหมอลำไปนำกันพี่น้อง ซึ่งพ่อวีก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมเนาะ อีกผู้หนึ่งที่คนในวงการหมอลำให้การนับถือ ให้ความเคารพนะครับผมเนาะ แล้วก็เฮาก็จะเห็นพ่อวีเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาในหลายๆ คลิป พี่น้องก็สามารถเข้าไปฟังได้ในทัศนคติความคิดของพ่อวีที่มีต่ออีหล่าน้อยเฮา ซึ่งตาฮักแฮงพี่น้อง สำหรับบ่าวอีสานเข้าไปเบิ่งแล้วนะครับผมเนาะ พ่อวีก็เว้าตาฮักแฮง แล้วก็ ความคิดแหมพี่น้อง ทัศนคติเชิงบวกของพ่อวีมันสามารถสร้างพลังบวกได้นะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานขอชื่นชมเลย ซึ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะ พ่อวีก็ได้ลงไว้เมื่อ โอ้ 16 ชั่วโมง นั่นคือตั้งแต่เมื่อวานพี่น้อง ตะลึง พ่อวีทำตามสัญญา เพราะอะไรถึงทำ ว่าซั่นเด้ ซึ่งคลิปนี้พ่อวีก็ได้ลงไว้
สวัสดีครับ ตามคำมั่นสัญญา
เอา
นะครับ ขอบคุณทาง FC มาลำเยียบนะครับ ที่ผลักดันพ่อวีนะครับ สู้พ่อวี จนฮอดหมื่นนะครับ คันฮอดหมื่นพ่อวีว่าสิใส่ชุดเพชรแต่งหน้านะครับ แล้วมาฟ้อนให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ตามคำเรียกร้องแล้ว เพราะตามคำมั่นสัญญาที่ผมบอกไว้แล้วนะครับ เป็นไงครับ พ่อวัดพ่อเวียง พ่อเป็นตาได้ลำน้ำลูกน้ำเต้าบ่นะครับ เปิดให้พี่น้องครับ สวดซุ้ม ตอนนี้ผมกำลังลดน้ำหนักครับ ลดน้ำหนักลงเพื่อว่าสิเจ้าของใส่ชุดเพชรให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้ว ชุดนี้คือบริเวณนะครับ บ่อึดอัด สบายสบายครับ พุงออก แต่ก่อนใส่บ่ได้ครับ ใหญ่ แน่น อันนี้ก็ถือว่าลดลงมา แล้วผมมีว่าสิลดลงให้มันได้ ให้มันได้หลายกว่านี้นะครับ ถ้าลดลงอีกเหลือ 70 น้ำหนักนี่ ถ้าน้ำหนัก 70 คือสิโอเค หุ่นคือสิแบบพอดีพองาม ถึงว่านะครับ เฮาอายุสูงวัย เฮาก็ควรจะเซฟหุ่นลงให้มันดูดีนะครับ แต่อันนี้จะพยายามนะครับ อีก 2 เดือนนะครับ จะเฮ็ดให้มันได้จนมื้อออกพรรษานะครับ จะเฮ็ดให้มันเรียวน้อยลงกว่านี้ เพื่อจะใส่ชุดให้มันดูดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้พ่อวีนะเด้อนะครับ ใส่ชุดแล้วจังซี่นะครับ ตามคำมั่นสัญญาแล้ว พอไปได้บ่ครับ นานนี้ครับ ยังผู้ใหญ่อยู่ ฮู้อยู่ว่าเจ้าของยังผู้ใหญ่ ว่าโครงเจ้าของมันใหญ่นะครับ ใส่แล้วก็มีความมั่นใจขึ้น พอกับเฮาอ้วน เฮาจะมีความมั่นใจ แต่ถ้าเฮาจ่อยลงนี่ เฮาจะมีความมั่นใจ อิหยังอิหยังก็แบบพร้อมไปหมดนะครับ ถ้าเฮาพร้อมปุ๊บเนี่ย ความมั่นใจมันเกิดขึ้นนะครับ ผมเป็นอาหาร เขาบ่ได้คิดอิหยังหลาย มีแต่เล่นอย่างเดียวครับ ฟ้อนอย่างเดียว อันนี้คือศิลปินนะครับ ศิลปินที่นะครับ เคยผ่านมาหลายอย่าง พอมาฮอดมื้อหนึ่งมันสะดุด สะดุดนี่คือเจ้าของปล่อยตัวนะครับ ปล่อยตัวให้อ้วน ก็เลยว่าคิดว่าเราเป็นศิลปินนะครับ เฮาสิเอาหยังให้พี่น้องเบิ่ง เฮาสิเอาหยังขึ้นไปทำเวทีแล้ว หนึ่ง เสียงเรามีพลังอยู่แล้วนะครับ สองนะครับ เราต้องหุ่นดี เราต้องดูดีไว้ก่อน อันนี้คือฝากศิลปินไว้ว่า พอวีผ่านมาพอผ่านนะครับ ช่วงระยะหนึ่ง พอวีอ้วนนะครับ อ้วนหลาย ตอนนี้กำลังสิเซฟลง เซฟลง ให้มันหุ่นแบบ คอนเฟิร์มนิดจักหน่อยเนาะ ขึ้นไปทางฮ้าน ก็ใส่มันโอเค โอเค นะครับ คันท่ารำจังซี่เนาะ
พี่น้องก็สามารถเข้าเบิ่งทางคลิปพ่อวีแบบเต็มๆ ได้เนาะครับผมเนาะ คลิปของพ่อวีคลิปนี้ยาว 13 นาทีพุ้นเด้พี่น้อง พี่น้องสามารถเข้าเบิ่งเต็มๆ ได้ ซึ่งพ่อวีก็ออกมาทำตามสัญญาแล้ว ออกมาทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้กับ FC เนาะครับผมเนาะ ทางช่อง FC อีหล่าน้อยเฮาเป็นที่เรียบร้อย ตาฮักเนาะครับผมเนาะ พ่อวีก็เว้าตาฮักพี่น้องก็คอยบอก ในคำเว้าของพ่อวีแหมพี่น้อง มันแฝงด้วยคำบอกคำสอนของครูบาอาจารย์ ของให้เด็กรุ่นหลังได้คิดตามเนาะครับผมเนาะ ในผู้เพิ่นเกิดก่อนนะ ผู้เพิ่นผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน คือจั่งพ่อวีเพิ่นได้เว้าล่ะพี่น้อง บ่าวอีสานก็เข้าไปติดตามพ่อวีตั้งแต่คนติดตาม 100 กว่าคนเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็กดเข้าไปติดตามทางพ่อวีเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ติดตามคลิปทางพ่อวีอยู่ แล้วก็เห็นแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาล่ะ ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เข้าไปติดตาม เข้าไปสนับสนุนพ่อวี อันนี้บ่าวอีสานก็ดีใจเนาะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ มาเบิ่งช่องของพ่อวี แล้วก็ให้กำลังใจกับทางพ่อวี มันเป็นเรื่องที่ดีพี่น้องของวงการหมอลำ ทำไมต้องเป็นคู่แข่ง ทำไมต้องฟาดฟันกันนะครับผมเนาะ ถ้าเป็นพันธมิตรกัน มันจะนำพาวงการหมอลำไปได้ไกลกว่านี้นะครับผม อันนี้ล่ะสิ่งที่อยากเห็น แล้วก็บ่อยากเห็นแบบ FC มาฟาดฟันกันนะครับผมเนาะ อยากเห็น FC เนี่ยฮักแพงกันแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็นภาพที่บ่าวอีสานอยากเห็นนะ อันนี้ก็ตามความรู้สึกของบ่าวอีสานกันแล้วกัน พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ